สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าภูผาสูงนะครับ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ มาไหว้พระนะครับที่วัด ป่าภูผาสูงนะครับ ตอนนี้ แบบธรรมชาติมากๆเลยนะครับ เจอนกยูงนะครับกระรอกขาว ครับ มาใกล้ด้วย ไม่กลัวคนด้วยนะครับ เนี่ยนกยูงนะครับ มาใกล้ไม่กลัวคนด้วยนะครับ มีทั้งนกยูงมีทั้งกระรอกขาวนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ป่านี่ยังอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ ดูนะครับ สวยงามมาก ดูครับ ธรรมชาติสวยงามสุดๆนะครับ ก็จะดูไปเรื่อยๆนะครับ เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามมากดูกระรอกขาวครับกระรอกขาว กระรอกขาวมาแล้วครับ วิ่งไล่กันครับ โอ้โห ธรรมชาติสุดๆนะครับ เป็น พื้นที่ที่มีกระรอกขาวเยอะที่สุดในโลกนะครับ ที่วัดป่าภูผาสูงแห่งนี้นะครับ กระรอกขาวเยอะมากนะครับ ตามต้นไม้มีแต่กระรอกขาวนะครับ กับนกยูงนะครับ สวยงามมากนะครับเนี่ย ไม่กลัวคนด้วยนะครับ สวยงามมากนะ โอเค นะครับ สวยงามมาก สุดยอดเลยครับ นู่นอีกนู่นอีกนะครับ ที่เดินอยู่นู่นก็คือ นกยูงนะครับ นู่น ตัวเมียนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวผู้นะครับ หางยาวนี่คือตัวผู้ ครับ กระโดดไปไหนหมดแล้ว กระรอกขาวกระโดดไปไหนหมดแล้ว เป็นป่าธรรมชาติที่สวยงามมากนะครับ นู่นวิ่งไปวิ่งมานู่นครับกระรอกขาว เดี๋ยวพาไปดูกระรอกขาว นะครับ กระรอกขาวเยอะมาก พื้นที่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ ธรรมชาติสุดๆนู่นกระรอกขาว เยอะมากโอ้โห นู่น นี่ ครับนี่กระรอกขาวครับ สวยงามมากครับ วิ่งไล่กัน เต็มเลยครับเนี่ย ของแท้เลยครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมา ชมกระรอกขาวกับ ไก่ป่าก็มีนะครับไก่ป่า ไก่ป่า กระรอกขาว นกยุง สวยงามมาก นะครับ ธรรมชาติสุดๆครับ โอเค นะครับ กระรอกขาวที่มีเยอะที่สุดในโลกนะครับ ที่จังหวัด มีไก่ป่าด้วยนะครับ นะครับ ไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ ที่วัดป่าภูผาสูงนะครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ มีไก่ป่าด้วย นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ